แม้ว่าต้นกระบองเพชรจะเต็มไปด้วยหนาม แต่มันก็เต็มไปด้วยของดีด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นใบ ผล และดอก ก็สามารถกินได้ทั้งหมด ทำให้เมืองเหวินซาน มณฑลยูนนาน ทางตอนใต้ของจีน คนในท้องถิ่นได้ทำต้นกระบองเพชรให้เป็นอาหารอร่อยที่ดีต่อสุขภาพ ในการปั่นผลกระบองเพชรเป็นน้ำ และนำมาตุ๋นไก่บ้าน กลายเป็นไก่ตุ๋นกับผลกระบองเพชรที่มีความหวานของผลไม้กระบองเพชร รวมกับกลิ่นหอมอร่อยของไก่บ้าน กลายเป็นอาหารจานเด่นในฤดูร้อน ใบกระบองเพชรเมื่อได้ผ่านการตุ๋นเป็นเวลา แปด ชั่วโมงแล้ว สามารถนำมาทำเป็นเยลลี่กระบองเพชร เนื่องจากดอกกระบองเพชรมีรสชาติ และเนื้อสัมผัสคล้ายกับเห็ดป่า จึงเป็นที่ชื่นชอบในการทำอาหารจานเย็น ผัด หรือซุป จนกลายเป็นงานเลี้ยงต้นกระบองเพชร อันเป็นเอกลักษณ์ของจีนค่ะ